ที่โรงแรมเดอะคัลเลอร์ลิฟวิ่งถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการได้มีการจัดกิจกรรมการฝึกอบรมนั่งสมาธิซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางผู้บริหารโรงแรมเดอะคัลเลอร์ลิฟวิ่งโดยคุณชนธิดามหาปิยศิลป์กรรมการผู้จัดการและคุณจินดามหาอุดมนพรัตน์ผู้จัดการโรงแรมนะครับได้ริเริ่มขึ้นมาเป็นระยะหนึ่งแล้วเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจในการฝึกปฏิบัติสมาธิเข้ามาร่วมกิจกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยในการดำเนินกิจกรรมฝึกสมาธิมีอาจารย์ชัยเป็นวิทยากรในการสอนวิธีการขั้นตอนในการปฏิบัติสมาธิให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ได้ทำกิจกรรมแบบใกล้ชิดและได้ใช้สถานที่ห้องประชุมของทางโรงแรม The Color Living ซึ่งมีความเหมาะสมสะดวกสบายในการจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งทุกเดือนนะครับได้รับความสนใจจากชาวชุมชนต่างๆในเขตพื้นที่รอบโรงแรมเข้ามาร่วมกิจกรรม นางณัฐยา พมรพลประธานชุมชนภัทรนิเวศหนึ่งในสมาชิกที่ได้ร่วมกิจกรรมมาโดยตลอดได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมการฝึกอบรมสมาธิว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ช่วยสร้างจิตใจมีความสงบซึ่งในการฝึกสมาธิสอนให้เราต้องมีสมาธิเกี่ยวกับสิ่งที่ปฏิบัติเช่นการมีสมาธิอยู่กับลมหายใจซึ่งหลังจากได้ร่วมกิจกรรมมาระยะหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองก็คือได้ในส่วนของการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและก็ทำให้สุขภาพจิตดีนะครับจากการฝึกสมาธิทางด้านอาจารย์ชัยวิทยากรในการฝึกสอนสมาธิก็ได้เชิญชวนผู้ที่สนใจให้มาลองฝึกสมาธิครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้นะครับที่กำลังเห็นอยู่นี้คือการสอนสมาธินะครับและตัวข้าพเจ้าเองก็คืออาจารย์ชัยนะครับ มา สอนหรือแนะนำในสมาธิในสมถกรรมฐานและพระวิปัสสนากรรมฐานอยู่ณโรงแรม Color Living ก็มาสอนเป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วนะครับก็มีผู้ที่มาร่วมปฏิบัติเยอะพอสมควรก็จะสอนและแนะนำในหลักของพระธรรมคำสั่งสอนในกรรมฐานนะครับให้ทุกคนได้เอาไปฝึกหรือได้ปฏิบัติบางคนอาจจะ ยังไม่รู้แนวทางหรือบางคนอาจจะไปฝึกมาหลายที่แต่ว่าความหมั่นเพียรหรือความชำนาญหรือการฝึกฝนยังไม่ค่อยได้ทำทุกวันวันนี้จึงได้มาสอนแนะแนวในทางที่เรียนรัดและให้เร็วแล้วก็ให้ถูกต้อง ก็เชิญทุกคนถ้ามีเวลา นะครับหรือได้เห็นภาพที่ออกอากาศนี้ อย่าลืมว่างๆเข้ามาที่โรงแรม Color Living ได้นะครับมา ฝึกสมาธิกันก็ทุกอย่างจะเป็นไปตามพระธรรมคำสั่งสอนหมดนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนวทางที่จะสอนจะเป็น วิปัสสนาควบคู่ไปกับสมถะ นะครับในส่วนสมถะนี้ก็จะเป็นกรรมฐานง่ายๆก็คือจะเป็นอานาปานสติ แล้วก็พุทธานุสติกรรมฐานคือใช้หลักของพุทโธ นะครับแล้วก็เป็นแนวฝึกยืนเดินนั่งนอนสี่อริยบทให้ทุกคนได้ผ่อนคลายและไม่เครียดเกินไปจะสลับทั้งนั่งยืนเดิน แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาคนอนด้วยนะครับมีให้นอนสมาธิจะให้ทุกคนทำได้ทุกอริยบทเลยนะครับดังนั้นถ้า ผู้ที่ได้เห็นหรือได้เห็นภาพที่ออกอากาศนี้อย่าลืมนะครับถ้ามีเวลามาร่วมฝึกฝนกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมีอาหารเลี้ยงให้ด้วยมี snack มี soft drink นะครับก็ พบกันได้นะครับใน1เดือนจะมี1วันที่จะจัดก็คือที่โรงแรม Color Living แห่งนี้นะครับก็ มากันทั้งครอบครัวได้เลยชวนกันมาลองมาปฏิบัติดูนะครับเผื่อไม่มีโอกาสไปฝึกฝนที่วัด ก็ที่นี่ถ้าใกล้บ้านหรือสะดวกเดินทางมาก็มาเลยหรือแนะนำเพื่อนๆมาด้วยก็ได้นะครับก็มาเจอกันที่นี่แล้วก็มาลองเอาวิธีไปใช้ดูนะครับจะเป็นการแนวของการที่จะ ตอบข้ออ้างเยอะหรือข้อสงสัยเยอะที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาหรือปฏิบัติไม่ค่อยได้หรือจะมีอะไรก็แล้วแต่ลองมาปฏิบัติดูนะครับจะเป็นแนวแห่งง่ายที่สุดและ จะ ช่วยให้ได้เร็ว และเข้าใจ นะครับแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้เลยนะครับดังนั้นว่างๆมีโอกาสก็ มาพบกันได้ที่โรงแรม Color Living ที่โรงแรมสถานที่แห่งนี้นะครับเดือนหนึ่งก็จะมีการจัดครั้งหนึ่งแล้วก็ ส่วนที่ใครสนใจก็มาติดต่อที่โรงแรมได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ชื่อคุณเล็กนะครับจะรับผิดชอบในเรื่องของการจัดกิจกรรมนี้คือการนั่งสมาธิเป็นส่วนสำคัญอยากให้ทุกคนที่ได้เห็นภาพหรือได้ยินเสียงนี้ได้เห็นภาพข้างหลังนี้ สำคัญนะครับ ตามพระธรรมคำสั่งสอนคือพุทธเจ้าได้สอนเรื่องของการให้ทานนะครับคือการบริจาคในการทำบุญใส่บาตรนั่งสมาธิในการถวายสังฆทานส่วนรักษาศีลและการเจริญภาวนาเป็น3ส่วนที่สำคัญดังนั้นอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญเพราะเดี๋ยวนี้โลกวิวัฒนาการเยอะห่วงแต่ทำงานกันเยอะมากทำงานจนค่ำเครียดเครียดมากเกินไปอยากให้ทุกคนได้มาจับหลัก ในการทำสมาธิเพื่อผ่อนคลายนะครับเมื่อจิตได้ผ่อนคลายเราก็จะได้มีความสุข เมื่อจิตมีความสุขทุกอย่างมันก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราจนถึงในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของหลักธรรมและพระธรรมคำสั่งสอนนะครับจึงอยากเชิญชวนทุกคนมาให้ได้นะครับมีโอกาส1เดือนครั้งหนึ่งลองมาดูนะครับลองมาดูแนวทางดูเผื่อชอบนะครับว่าตัวเราเองค้นหาตัวเองเจอไหมว่ากรรมฐานกองไหนที่เราถนัดหรือวิธีการไหนไหมที่จะช่วยให้เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งหรืออยู่ที่บ้านปฏิบัตินั่งกันนานๆมันทำได้หลายแบบคือยืนก็ทำได้เดินก็ทำได้นอนก็ทำได้ นะครับดังนั้นลองให้ลองมาหา มาค้นหรือลองมาดูวิธีลองมาฝึกดูนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรขอย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายมาได้เลยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนที่ได้เห็นภาพออกอากาศแล้วมานะครับมาฝึกมาฝนกันลองมาดูแนวทางการปฏิบัติแนวนี้ดูยืนเดินนั่งนอนทุกขั้นตอนเป็นตามพระธรรมคำสั่งสอนหมดนะครับก็ขอเชิญชวน
ครั้งนี้บ่อยไหมฮะ
อ๋อบ่อยมากค่ะตั้งแต่ Color Living เริ่มที่จะนั่งสมาธิครั้งแรกนะคะดิฉันก็ได้มาร่วมกับคุณชนทิชาแล้วก็คุณเลขาคุณเล็กคุณติ๋ม ก็จากอาจารย์ชัยมีความรู้สึกที่ดีมากค่ะที่นั่งสมาธิติดก็เพราะอาจารย์ได้รู้สึกว่าได้ความสงบ ได้มีสิ่งอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตดิฉันเป็นประธานชุมชนภัทรนิเวศนะคะ พัชยาภมรพลก็ใกล้ชิดกับคุณชนกับ Color Living มานานมาก ก็ขอบคุณคุณชนทิชานะคะ ที่ได้มอบสิ่งดีๆอย่างนี้ให้กับชาวชุมชน แล้วก็ชาวเพื่อนบ้านทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวรอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง
ดิฉันก็ดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการไปทำบุญกับอาจารย์ชัยเป็นประจำ
เดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวทีเดียวเลยยาวเลยตอนนี้ ไม่มีนั่นเลยพัก นี่ให้พักก่อนวอร์มก่อน
นะคะ มีความรู้สึกที่ด
เดี๋ยวพอสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เธอบ้างอันนี้เพิ่งมาใหม่ป่ะ
ี ที่ได้นั่ง
สัมภาษณ์เลย
มีความรู้สึกว่าที่ว่ามัน
เดี๋ยวเขาก็ใช้ไอ้นั่นอยู่ป่ะ
นิ่ง สมาธิดีแล้วเราการทำงานเราก็ได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งคือมีความตั้งใจและมีความที่เราได้นิ่งอะค่ะได้คิดอะไรในสิ่งที่ดีๆทำให้กับเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนฝูงแล้วก็ชุมชนนะคะมีความรู้สึกว่ามันนิ่งแล้วเราก็คิดอะไรออกก้าวไกลอีกเยอะ
ยืนเดินนั่งนอนทีหนึ่ง
สำหรับกิจกรรมการฝึกสมาธิที่โรงแรม The Color Living เปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปได้มาร่วมกิจกรรมกันเป็นประจำทุกเดือน โดยคุณจัญญารักษ์คูหาผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบุคคลโรงแรม The Color Living ได้กล่าวว่า สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะร่วมฝึกปฏิบัติสมาธิ หรือผู้ที่เคยปฏิบัติสมาธิที่อื่นมาแล้วนะครับอยากให้มาลองฝึกสมาธิกับเราโดยเฉพาะชาวชุมชนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกับทางโรงแรม The Color Living ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกันซึ่งก็จะทำให้ได้พบปะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างคนในชุมชนอีกด้วย สนใจติดต่อสอบถามได้ที่โรงแรม The Color Living นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ 02 759 6565 02 759 6565 ครับ
แล้วก็นั่งไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่โรงแรม The Color Living นะคะ ดิฉันจัญลักษณ์คูหาตำแหน่งAssistant HR Manager นะคะ ได้มา present วันนี้ก็คือเรามีกิจกรรมการจัดการนั่งสมาธินะคะ ที่โรงแรม The Color Living ทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งแต่ละเดือนเราจะมีประชาสัมพันธ์ออกไปในแต่ละครั้งนะคะ ซึ่งไม่ได้ตรงกันทุกวันนะคะ ในวันนี้นะคะในวันที่ 10 มีนาคม 2556 นะคะ เราได้จัดนั่งสมาธิที่ห้องบอลลูมนะคะที่โรงแรม The Color Living ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมนั่งสมาธิกันนะคะ เพื่อสร้างบุญกุศลให้กับตัวเอง และก็ครอบครัวของทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงขอเรียนเชิญได้นะคะ ที่โรงแรม The Color Living ถนนเทพรักษ์ค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0891786794 หรือติดต่อมาที่โรงแรม The Color Living โดยตรงก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถแจ้งชื่อหรือแจ้งความประสงค์ที่อยากจะมานั่งสมาธิ และสอบถามได้ทุกท่านนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่โรงแรม The Color Living ร่วมกับชุมชนนะคะ อยากจะเสนอให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ คือกิจกรรมเต้นแอโรบิกนะคะ เราจะมีกิจกรรมนี้ทุกวัน จันทร์ วันพุธ และวันเสาร์นะคะ ทุก 5 โมงเย็นที่ลานจอดรถของโรงแรม The Color Living นะคะ โรงแรม The Color Living ก็สนับสนุนแล้วก็ทำงานร่วมกับองค์กรนะคะทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อให้ชุมชนและ บริษัทของเราหรือว่าธุรกิจของเราทำงานร่วมกันได้ค่ะ แล้วก็มุ่งสู่อนาคตด้วยกันได้นะคะ